กล้องวงจรปิดแบบหมุนได้ 360 องศายี่ห้อไหนดีต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องกล้องวงจรปิดแบบหมุนได้ 360 องศา ว่ายี่ห้อไหนดีก็ มีหลายรุ่นจริงๆมีมากกว่า 4 รุ่น ก็ที่มาตั้งให้โชว์โต๊ะมันเต็ม ก็จะมี vstarcam แล้วก็มีอันนี้เป็นยี่ห้อ RC Cam แต่หน้าตามันคล้ายๆ Xiaomi แล้วผมก็จะมียี่ห้อ Xiaomi 2K อันนี้ก็ ไม่ได้ Xiaomi 2K Pro นะ มันเป็น RC Cam อีกยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Vitino คือเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบในราคาเนี่ย คือไอ้3ตัวเนี้ย 3ตัวเนี้ยราคา 500 ประมาณ 500 300 400 500 อะไรประมาณเนี้ย ว่าภาพมันจะเป็นประมาณไหน ภาพกลางคืนประมาณไหน แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยราคา 1,200 โดยประมาณ ลิงก์ก็ซื้อไว้ใต้ลิงก์ผมก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วก็จะมีตัว Xiaomi 2K ที่เขาว่าดีนักดีหนา ว่า มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะมีภาพจากกล้องทุกตัวในตอนกลางคืนด้วยนะ เวลาจะ test กล้องท่านต้อง test ตอนกลางคืน test ตอนกลางวันนี่แบบห่วยแตกมากเลย แต่ถ้าเกิดถามว่ายี่ห้อไหนดีที่สุดนะ ที่ผมใช้มานะณวันนี้ คือเป็นยี่ห้อนี้ vstarcam เนี่ย รุ่น ไหนวะ C39 Pro Plus Plus Pro อะไรไม่รู้นะ รุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นที่ดีที่สุด เป็นรุ่นที่ดีที่สุดเพราะว่าภาพตอนกลางคืนมันโคตรชัดเลย เดี๋ยวลองไปมองภาพตอนกลางคืนสักแป๊บหนึ่ง
ยี่ห้อ vstarcam C39 S พัทเอ้ย Pro Plus อะไรสักอย่างอ่ะ เป็นกล้องที่1,200แต่ภาพแม่งโคตรชัดเลย5 ล้านพิกเซล
เนี่ย คือรุ่นนี้ผมว่ามันโอเคสุดในราคา 1,200 แต่ตอนนี้ผมกำลังสั่งอีกยี่ห้อหนึ่งมาราคา 1,200 เหมือนกัน ยี่ห้ออะไรไม่รู้เขามีพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าลองยี่ห้อนี้ดูกำลังสั่งมา ในราคา 1,200 ส่วนราคา 500 เนี่ยไอเนี่ย ไม่ได้ 500 หรอก 389 399 อะไรเนี้ย 400 ไม่ถึง 500 ในราคา 400 ผมว่ามันสเปค ไล่เลี่ยกันนะความละเอียดความอะไรมันก็ตามราคาเนาะจ่าย 400 เจ้าพับภาพชัดแจ๋วอะไรอย่างนี้อีกอันนึง ไอ้อันเนี้ยที่ผมว่ามันดีกว่า Xiaomi เพราะว่ามันใส่เมมได้เยอะอี Xiaomi มันใส่ได้แค่32 กิก ดูดิไอ้กล้องตัวละ400ยังใส่64 กิกได้เลยแต่ Xiaomi มันทำหาอะไรมาใส่32 กิกห่วยแตก เราไปดูภาพกันดีกว่าว่าภาพมันเป็นยังไงจะได้ตัดสินว่าตัวไหนดีไม่ดีไปชมภาพกันดีกว่า
ตัวแรกนะครับเป็น กล้องยี่ห้อ RC Cam RC Cam อะไรสักอย่าง ตัวละ389 บาท ซื้อได้ใต้คลิปครับ ก็แอปสำหรับตัวนี้เป็น RC Cam เป็น RC Cam เวอร์ชั่นของแอปที่ชื่อว่า V380 Pro เป็นคนเดินผ่านก็เห็นหน้าไม่ค่อยชัดนะผมเลยกล้าโชว์เพราะว่ามันเห็นหน้าไม่ค่อยชัดแต่ว่าความคุ้มค่าก็โอเคนะในราคา389 บาท399 บาทจะเอากันนักหนา ก็เป็นแอป V380 Pro ของ RC Cam
สำหรับตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ CS64 ติดคนละมุมกับเมื่อกี้ ก็กลางคืนก็พอได้นะพอได้อยู่ก็ชัดอยู่ตัวละ 1,200 เป็นกล้องภายนอกโดยตรง เป็น CS64 ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่า มันติดภายนอกไม่ต้องกลัวฟ้ากลัวฝน หมุนได้เป็นกล้องลักษณะโดมซึ่งอันใหญ่ โดมมันใหญ่กว่าไอ้กล้องของ FNK Vision กับ FNK Vision หรืออันอื่นๆอ่ะขนาดมันใหญ่กว่า ไอ้สี่กลมๆอ่ะไอ้กลมๆเขาเรียกว่าโดมปะมันใหญ่กว่ายี่ห้อชาวบ้านมาดูความชัด เนี่ยมันก็ประมาณนี้ ก็ frame rate drop กว่าไอ้ตัว E39 ตัวนั้น30ตัวนี้นะ20มั้ง แต่แลกกับภายนอกกันเนาะคือถ้าเกิดเอาภายในราคา 1,200 ก็ตัวนั้นล่ะแต่ก็จะติดภายตัวนั้นก็ติดภายนอกได้นะ แต่เนี้ยไม่ต้องกลัวฝนตัวนั้นวางฝนเลยก็ประมาณนี้ ก็ ภายนอก1,000 กว่า สำหรับนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ vstarcam C24 ป่ะ CS C24S มั้งมันรุ่นเรียกยากเหลือเกินก็ตัวละ899มั้งก็ซื้อใต้คลิปทุกลิงก์ซื้อใต้คลิปเดี๋ยว ผมก็จะแปะรุ่นแปะอันนั้นไว้ให้นะผมก็จะมีซับไตเติลว่าไอ้รุ่นนี้มันชื่ออะไรท่านจะได้ไปซื้อกันถูกใต้คลิปเวลาเลือกร้านนะ เลือกร้านที่มันดีๆหน่อย อันนี้ผมซื้อประกันศูนย์ประกันศูนย์คือร้าน Official เสียเปลี่ยนตัวใหม่ คือต้องดูประกันอันนี้ร้าน Official เสียเปลี่ยนตัวใหม่ ราคามันจะแพงกว่ากันนิดหน่อยก็ไม่นิดหรอกก็100-200อย่างรุ่นบางรุ่นเขาขายกัน 1,200 ร้าน Official มันขาย 1,400 แต่ก็ ผมก็ยอมจ่ายเพิ่มนะ200เพราะว่าเสียมันเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยไม่ต้องซ่อม อย่างซื้อร้านที่มันหิ้วมาอย่างเงี้ย เสีย มันประกัน1 ปีก็จริงแต่เสียอาจจะส่งซ่อมแม่งไม่รู้จะซ่อมได้นานตอนไหนวิธีการสังเกตว่าร้าน Official ประกันศูนย์ไทยนะไม่ได้ประกันร้านประกันศูนย์ไทย vstarcam คือ ท่านเวลาเดินของเนี่ยนะ ที่ของ vstarcam ที่กล่องมันจะเป็นภาษาไทย
มันจะเป็นภาษาไทยมันจะมีเบอร์02มันจะเป็นแบบว่า นำเข้าเบอร์นี้แล้วก็มีเบอร์02เบอร์เขาเรียกเบอร์แล้วเบอร์คอมเตอร์คือพูดง่ายๆท่านซื้อกล้องพันศูนย์นะเวลามีปัญหาก็ติดต่อ support ผ่านคอมพิวเตอร์ได้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยการมันดีกว่าแต่นี่ก็เปลี่ยนตัวใหม่แล้วอุ่นใจจ่ายเพื่อ200ประมาณเนี้ย แต่รุ่นมันก็ไม่มีศูนย์ไทยมันไม่มีนะอย่าง C 39 C เอ้ย S S 9 Pro พักกล้องที่5 ล้านเซลอะสุดท้ายไม่มีผมไปเลือกร้านอื่นที่มาการ1 ปีชื่อร้านอะไรวะ พัทลาที พิทลาทีก็ที่เขาขายอันนั้นไอ้ร้านนี้ที่ดูเขาก็ขายหลายอย่างนะเขาก็ขายนานประกัน1 ปีร้านนี้น่าจะโอเคสำหรับไอ้ C 39 S ตัว5 ล้านเซลผมก็จะเป็นอีกร้านซึ่ง ดูแล้วเปิดมานานเขาน่าจะบริการดีก็รักชื่อเสียงคือบางร้านบอกประกัน1 ปีแม่งเป็นใครไม่รู้อะไรอย่างนี้ แต่ตัวที่ถ้ามี official ผมก็แต่ ของ official มันจะเสียเปลี่ยนใหม่แต่ร้านมันอาจจะไม่ได้เป็นเครื่องไทยมันจะแบบที่สังเกตใครไม่เครื่องไทยอย่างบอกอะเครื่องไทยมันจะเป็น02มันจะร้านอย่างเป็นทางการนำเข้าอย่างทางการเครื่องหิ้วมันก็เป็น02ก็ปันก็แล้วแต่นั้นๆอะไรมาเนี่ยก็เหมือนกล้องถ่ายรูปอะประกันร้านถูกกว่าประกันศูนย์แต่บริการประกันศูนย์ระยาวอะไรดีกว่า ก็ถ้ากล้องละตัวละพันๆนะก็ซื้อประกันศูนย์ก็ได้แต่กล้องตัวละ400ก็ประกันก็ไม่เป็นไรหรอกก็เนี่ยอันนี้พูดให้ฟัง ไอ้กล้องตัวเห็นโฆษณาว่าเทพนักหนาความละเอียด3 ล้านพิกเซลแต่จริงก็ไม่ได้ที่หาอะไรหรอกนะเพราะว่าเฟซก็แค่10มั้ง ความละเอียดที่ผมอันนั้นได้จริงนั่นก็ไปเท่าไหร่วะ แค่หลักอันนั้นอะ หลักร้อยไม่ได้หลัก 108p ก็แค่ HD มันมีให้ทำอันนี้ด้วยเว้ยเนี่ยมันมีให้แบบเป็นความละเอียดสูงสุดแต่ต้องรีเครื่องเดี๋ยวผมลองรีเครื่องแล้วลองตั้งความสูงสุดดูดิว่าความละเอียดมันต่างกันยังไงอันนี้เป็นความละเอียดสูงเฉยๆเดี๋ยวผมไปลองเดินก่อนจะดูว่าสูงสุดมันต่างกันวะ นี่สวัสดีครับเรากลับมากันแล้วนะครับนี่ผมปรับเป็น Super HD แล้วจะดูดิว่าความละเอียด ขนาด resolution เฟรมลง frame rate มันต่างกันกับสูงยังไง คือกล้องนี้มันจะต่างกับไอ้กล้อง5ล้านเว้ยมันจะมีถ้า5ล้านนะมันจะปรับได้แค่สูงเฉยๆอันนี้มี Super HD เห็นเขาว่ากล้องนี้มันเทพนักเทพหนาแต่ผมดูผมก็ว่าเฉยๆนะ แต่ผมอาจจะไม่เคยปรับสูงสุดก็ได้แต่ถ้าเกิดเราปรับสูงสุดนะ ไอการตรวจจับความเคลื่อนไหวของคนอะไรเงี้ยมันจะโดนตัดไปฟังก์ชันนั้นนะถ้าเกิดเราจะแบบติดเฉยๆเอาความชัด เราก็โอเคเลยปรับ Full HD เดี๋ยวไปดูดิมันต่างกันไงว่าความละเอียดสูงสุด สำหรับตัวต่อไปนะครับเป็นแอป เป็นกล้องยี่ห้อ vstarcam C39 S Plus เอ้ย Pro Plus อะไรสักอย่าง เป็นกล้องที่ 1,200 แต่ภาพแม่งโคตรชัดเลย5ล้านพิกเซล อันนี้เสียแต่มันติดสูงผมต้องเลยแบบปีนดูมันสูงกว่าชาวบ้านต้องปีนดูเดี๋ยวเราไปดูด้วยความคมชัดคนเดินผ่านเป็นไง เดี๋ยวอันนี้เสียงห่างมาหน่อยนึง ทดสอบเสียงห่างประมาณ1 เมตรจากไมค์ ดูดีว่าได้ยินเปล่า เพราะว่ามันติดสูงกว่าไอ้นั่นประมาณ30 เซน แล้วมันก็ไปติดในป่าซะ เราก็ลองเดินผ่าน เนี่ยเป็นไงบ้างครับอาจารย์ให้นะห่าง3 เซนพูดอยู่30 เซนก็ภาพแต่โคตรชัดเลย 1,100 2,000อะไรประมาณเนี้ยคือถ้าเกิดท่านมีหน่อยเอาตัวโอเคเลย 1,100 1,200แต่ถ้าเกิดไว้ติดหมาดูแมวตัว 400ก็ได้ถ้าเกิดอยากได้ภาพชัดนะเนี่ยตัวนี้โอเคเลย มาชัดชัดค่อนข้างมากเดี๋ยวใส่หาอะไรวะเนี่ย ลบก่อนลองลบ อ่ะ ภาพมันชัดเลย เป็น
นี่ครับสำหรับกล้องอันนี้ครับเป็นกล้องเซี่ยวมี่ซึ่งภาพกลางคืนจัดว่าชัดพอชัดมากอ่ะ จัดว่าชัดมากแต่จริงๆผมว่ามันไม่ค่อยชัดหรอก มันแค่ปรับแสงปรับแสงให้สว่างข้อดีของมันคือรูรับแสงเยอะแล้วมันก็ปรับสีให้สดๆทำให้มันดูสว่างแต่เรื่องความคมชัดผมว่า vstarcam C39 Pro Plus มันจะ ชัดกว่านะในเรื่องความคมชัดแต่เรื่องความสดใสความสว่างไอ้ตัวนี้น่าจะดีกว่า ซึ่งไอ้ตัวนี้มันมีอยู่หลายรุ่นมากเลยนะมันจะมีรุ่น PTZ อ่ะอันนี้เขาเรียกว่า PTZ คือกล้องแม่งหมุนได้มันจะมี PTZ SE คือกล้องความละเอียด Full HD 1080 ตัวนี้มันจะเป็น PTZ 2K อ่ะและมันก็จะมี PTZ 2K Pro เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกว่าแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไงคือตอนแรกผมซื้อผมแม่งก็ปวดหัวมากเลยนะไอ้ห่ามันจะตั้งโชว์กัน3รุ่นเนาะ3รุ่นมันต่างกันไงวะ3รุ่นมันต่างกันไงวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ตอนนี้ก็ รู้แล้วว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะโชว์ว่าไอ้3รุ่นต่างกันยังไงแล้วเราเหมาะสำหรับรุ่นไหนสำหรับรุ่นโปรผมว่าแม่งมันสูงไปไม่ต้องไปซื้อหรอกเอารุ่น 2K ธรรมดาก็พอ อันนี้ผมมีแค่ 2K ไงยังไม่ได้ลองตัวโปรแต่ดูจากสเปคแล้วโปรซื้อมาก็ไม่ต่างจาก 2K มากเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง ก็มาดูความละเอียดที่เราเดินผ่านดีกว่า ตอนนี้ดูแบบอันนั้นก็โอเคเลยนะ
คือเห็นปะว่ามันเหมือนจะละเอียดนะแต่จริงๆไอ้ผมว่า ไอ้ vstarcam ละเอียดกว่า คืออันเนี้ยมันด้อยกว่ายังไงคือมันจะเก็บภาพได้แค่20 frame rate แล้วก็ความละเอียด3ล้านคือมันกล้อง 2K ใช่ปะถ้าเกิดเป็นเทียบเป็นล้านพิกเซลก็คือ3ล้านส่วน vstarcam มัน5ล้าน มันจะเก็บ resolution ขนาดภาพได้ดีกว่าละเอียดกว่า แล้วมันก็จะเก็บวินึงมันจะเก็บได้30รูปอันนี้วินึงเก็บได้แค่เท่าไหร่วะ20รูป แล้วเรื่องความละเอียดความอะไรเงี้ยผมว่า vstarcam มันดีกว่านะในความคิดผม อันเนี้ยมันแค่ปรับสีให้มันแบบดูเหมือนชัดนะ แต่ในความรู้สึกดูด้วยสเปคอะไรหลายๆอย่างผมว่า vstarcam ดีกว่า แต่ใครจะเป็นติ่งเซี่ยวมี่ผมก็เป็นนะ แต่เนอะว่ากันตรงๆ ถ้าเกิดราคาพอกันด้วยนะ 1,200 ผมว่าก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังในคลิปหน้าแล้วกัน vstarcam กับ Xiaomi เอารุ่นไหนดีได้อีกคลิปนึงเลยเนี่ย อันนี้ก็ประมาณนี้แต่เรื่องมุมกว้างติดไว้ใกล้กันเลยนะเนี่ยติดไว้ใกล้กันแต่ไอ้มุมมันเนี้ย มันนั้น Xiaomi เหมือน เดี๋ยวผมให้ดู Starcam เนี่ยติดไว้ มุมเดียวกันเนี่ย vstarcam มองแมงหมุนไม่ได้แล้ว เนี่ยโอ้มันติดกาวอยู่ ก็คือเนี่ยอยู่ตรงเนี่ย vstarcam มันอยู่ตรง เดี๋ยวนึง ปึ๊บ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 เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย มันอยู่ต่ำกว่าเนี่ย มือลงไปปุ๊บก็จะอยู่ตำแหน่งกล้อง vstarcam นะ ก็ประมาณนี้เฮ้ยมันซูมได้ก็ ในเรื่องความ ผม นะในความรู้สึกผมนะ ชอบ Starcam มากกว่าใครอยากได้แบบสีสดๆตัวนี้โอเค อยู่ เนี่ยปรับ ระบบติดตามบั๊กอันนึงเว้ยผมขับรถผ่านรถคันเบลเลอร์มันไม่ติดตามตอนนั้นผมเข้าบ้านกี่โมง ผมก็ไปดูกล้องไอ้ Xiaomi นี่นะมันไม่จับปกติมันจะจับความเคลื่อนไหวอะปะ แต่มันไม่สามารถจับรถคันใหญ่ๆได้อะเมื่อวานตอน 5 โมงกว่าขับรถเข้าบ้านแม่งมันไม่จับเว้ยแต่ vstarcam จับเนี่ยอันนี้คือความแตกต่างในระบบข้างในจริงๆที่หลายช่องไม่ได้รีวิว vstarcam สามารถตรวจจับรถผมได้ อันนี้แม่งบอกว่าจับความเคลื่อนไหวที่รถทั้งคันนะเว้ยปล่อยให้หลบไปได้ไงแม่งปวดหัวเลยแต่ถ้าเกิดเราไล่ดูตามปกตินายเห็น
สำหรับตัวต่อไปนะ
เสียงกล้องสำหรับตัวต่อไปนะครับ เป็นยี่ห้อ Visinno ตัวละประมาณ399อะไรประมาณนี้แล้วแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป ก็อันนี้เป็นแอป IC เป็นแอป IC Visinno ตัวละ399คือภาพในแอปนี้ก็รู้สึกว่ามันจะห่วยแตกกว่าของ RC Cam นะ ของ Visinno มันดูแบบแตกกว่า ก็รู้สึกว่า RC Cam ในราคาเดียวกันดีกว่าในแอป V3 80 Pro เดี๋ยวมาดู Visinno ดูดิเป็นไง เป็นไงมั่งครับภาพของแอป Visinno เมื่อตัวนี้ก็ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะว่ากันตรงๆ ไอตัวเมื่อกี้ดีกว่าว่ะ ไอตัว RC Cam ดีกว่า Visinno ก็ไม่ค่อยผ่านสักเท่าไหร่ถ้าเกิดจะเอาราคาเดียวกันไปเอา RC Cam V380 Pro ดีกว่า